ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการพิจารณาผ่อนคลายมาตรการต่างๆที่เกี่ยวกับการควบคุมการกระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ และถ้าเป็นไปตามข้อเสนอของคณะกรรมการผ่อนปรนมาตรการ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของมาตรการในหลายๆจังหวัดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเรียน การรับประทานอาหารที่ร้าน แต่ที่ยังต้องคงความเข้มข้นไว้ในระดับเดิมก็คือที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ฐานะของแต่ละจังหวัดก่อนหน้านี้มี ยี่สิบแปด จังหวัดอยู่ในพื้นที่สีแดง นอกนั้นเป็นสีเหลืองและสีเขียว และใน ยี่สิบแปด จังหวัดนี้มี ห้า จังหวัดเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด คือสมุทรสาครและ สี่ จังหวัดภาคตะวันออก คือชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ถ้าการประชุมของศบคชุดใหญ่วันศุกร์นี้เห็นชอบตามศบคชุดเล็ก สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไป คือจากเดิมสีแดงมี ยี่สิบแปด จังหวัด จะเปลี่ยนเป็นสีส้มเกือบทั้งหมด โดยเฉพาะภาคตะวันออกที่ผู้ติดเชื้อลดลงเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้ว สีแดงจะเหลือเพียง สี่ จังหวัด คือกรุงเทพ ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ และแดงเข้มควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเหลือจังหวัดเดียวคือสมุทรสาคร สังเกตว่าจังหวัดที่เป็นสีส้มบางจังหวัดอาจจะไม่มีผลติดเชื้อมากนัก แต่เพราะถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่กันชนคล้ายกับเป็นวงแหวนรอบพื้นที่จังหวัดสีแดง ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์การควบคุมโรคแบบคุมโซน สำหรับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น สีแดงก่อนหน้านี้ต้องเร่งรัดตรวจเชื้อกลุ่มเสี่ยง แยกกักผู้ติดเชื้อ ตั้งโรงพยาบาลสนาม จำกัดเวลาเปิดปิดสถานประกอบการ ปิดสถานประกอบการที่มีความเสี่ยง ห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานข้ามชาติ ควบคุมการเข้าออกยานพาหนะ ตั้งด่านคัดกรอง จุดสกัด จุดตรวจ ใช้มาตรการ Work from Home เรียนออนไลน์ งดกิจกรรมที่มีคนจำนวนมาก แดงเข้มคือใช้มาตรการเหล่านี้แต่เข้มงวดมากขึ้น สีส้ม ตรวจเชื้อกลุ่มเสี่ยง จำกัดเวลาเปิดปิดสถานประกอบการ ปิดหรือจำกัดเวลาเปิดปิดสถานประกอบการที่มีความเสี่ยง ห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานข้ามชาติ ตั้งด่านคัดกรองกับพื้นที่สีแดง ใช้มาตรการ Work from Home จากบุคคลพื้นที่สีแดง ให้สถานศึกษาพิจารณาปรับรูปแบบตามความเหมาะสม งดกิจกรรมที่มีคนจำนวนมาก สีเหลือง ตรวจเชื้อกลุ่มเสี่ยง ปิดหรือจำกัดเวลาเปิดปิดสถานประกอบการที่มีความเสี่ยง ห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานข้ามชาติ ใช้มาตรการ Work from Home จากบุคคลพื้นที่สีแดง ให้สถานศึกษาพิจารณาปรับรูปแบบตามความเหมาะสม หลีกเลี่ยงจัดกิจกรรมที่มีคนจำนวนมาก โฆษกศบคระบุว่าแม้สมุทรสาครจะเป็นจังหวัดเดียวที่ยังเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด แต่ก็มีการผ่อนคลายกิจการและกิจกรรมบางอย่าง เช่นการเปิดตลาดนัดแบบจำกัดจำนวนคนเข้า ร้านอาหารที่ให้เปิดแบบซื้อกลับไปบริโภค หรือห้างสรรพสินค้าที่เปิดได้ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ส่วนพื้นที่ควบคุมสูงสุด สี่ จังหวัด ยังปิดผับบาร์คาราโอเกะเหมือนเดิม ร้านอาหารให้นั่งรับประทานได้แบบเว้นระยะห่าง และจำหน่ายแอลกอฮอล์ได้ไม่เกิน ยี่สิบสาม นาฬิกา รวมถึงให้เล่นดนตรีได้แต่งดการเต้นรำ ข้อเสนอผ่อนคลายมาตรการต่างๆ ยังคงเป็นร่างที่จะเสนอให้ที่ประชุมศบคชุดใหญ่วันศุกร์นี้ ขณะที่มาตรการการเปิดเรียน นายณัฐพลทีพสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่า หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้จะเปิดเรียนใน ยี่สิบแปด จังหวัดพื้นที่เสี่ยง ทั้งโรงเรียนรัฐและเอกชน ยกเว้นจังหวัดสมุทรสาครที่ต้องปิดเรียนไปก่อน ส่วนอีก สี่ จังหวัดพื้นที่สีแดง คือกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ นนทบุรี และปทุมธานี ให้สลับวันมาเรียน และต้องมีจำนวนนักเรียนต่อห้องไม่เกิน ยี่สิบห้า คน
ใน พื้นที่ปริมณฑลนนทบุรี ปทุมธานีสมุทรปราการ นะครับยังอยู่ในพื้นที่ที่ต้อง ระมัดระวังแต่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ นะครับโดยที่ห้องเรียน มีนักเรียนไม่เกิน ยี่สิบห้า คนนะครับถ้าโรงเรียนไหนนะครับมี ปัญหาในการบริหารจัดการให้นักเรียน เรียน ยี่สิบห้า คนต่อห้องเนี่ยก็ต้อง เข้าสู่มาตรการที่เคยทำมาแล้วในการเรียนสลับวันสลับเวลานะครับหรือว่าแม้แต่สลับอาทิตย์นะครับ โดยที่ ระยะเวลาก็คือ สิบห้า วัน นะครับจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับและหลังจากนั้นเราก็จะมาประเมินสถานการณ์อีกทีหนึ่งนะครับถ้าหากว่าสถานการณ์ดีขึ้นก็กลับมาเรียนปกติเหมือนจังหวัดอื่นๆ